วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
แล้วก็กลับมาเป็นไฮไลท์วันนี้ก่อน
อันนี้ไฮไลท์เลย
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะ
ไฮไลท์นี่ขอขอย่อแล้วจนราคาแล้วอาจารย์ไล่ยาวเลย
อ่ะอันนี้ไฮไลท์
ขอย่อแล้วราคาอาจารย์ไล่ยาวเลย
ให้ดูเลย ถ้าเห็นแล้วบอกนะ โอเคยัง
อันนี้เรียกว่าอะไรอาจารย์
อันนี้เขาเรียกพระชัยสงคราม
พระชัยสงคราม
อ่า อันนี้นี่อยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น
อ่ารอเดี๋ยวเลยเดี๋ยวขอย่อกับราคา
อ่าสมัยอยุธยาตอนต้น
ขอย่อแล้วราคาอาจารย์แล้วค่อยย่อไล่ยาว
อันนี้มียอดอยู่แค่สี่สิบองค์
สี่สิบองค์โอ้โห
อ่าองค์ละสามพันห้า
สี่สิบองค์
อ่าไม่รู้มีเท่านี้
ลำบากครับวันนี้อาทิตย์นี้ลำบาก
อ่ามีมีอยู่แค่สี่สิบองค์นะแล้วก็ไม่มีแล้วด้วย
คือเอาสรุป สรุปง่ายพระชัยสงครามมีสี่สิบองค์สามพันห้า
สามพันห้า
กำไรรูปประคำอาจารย์ก็สี่สิบเส้นเหมือนกันแปดร้อยราคาเดิมเท่ากับสองอย่างรวมกันเป็นแค่แปดสิบนะอาทิตย์เนี้ย
สี่สิบเส้นแปดร้อย แปดสิบคนนะที่จะได้
ไม่ถึงด้วยอาจารย์บางคนเอาสองเอาสองอย่างอ่ะ
เออว่ะ ไม่รู้ <laughs> ข้าว่ากันใหม่
อ่าโอเคอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไล่ยาวเลย
พระชัยสงครามเนี่ย ที่เราเอามาวันนี้นะ เป็นของเก่า
ของเก่า
ช่วงที่เราขึ้นไปเหนือเนี่ย เอ่อ มีพวกกัน
ครับ
เขาไปได้ของจากในเจดีย์ และเจดีย์ลูกเนี่ย เป็นเจดีย์ที่เชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นคนสร้าง
เจดีย์ที่ไหนอาจารย์
เจดีย์ที่พิษณุโลก
โอเคโอ้โหตรงแหล่งเลย
อืม ฮะ <laughs> พิษณุโลก
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเจดีย์ลูกที่สมเด็จพระนเรศวรสร้าง
อือหือ
ตอนที่ไปรบเมืองคังชนะแล้วกลับมา ตอนนั้นเป็นวังหน้า
อ๋อ
ยังไม่ได้เป็นจักรพรรดินะเป็นแค่วังหน้า
อืม ครับครับ ครับครับ
ไปรบเมืองคังแล้วกลับมา คือชนะแล้วกลับมา
ครับ
พระอันเนี้ยสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วก็คือพระมหาเถรกันชองเนี่ย
อือหือ อือหือ
ทำการสร้างตามตำราคัมภีร์มหาปัทมังของพม่าเลย
โอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้สี่สิบองค์ปวดหัวเลย
อ่า ทำการสร้างตามคัมภีร์ของปัทมังของพม่า เพื่อแจกให้กับแม่ทัพนายกอง
นะพูด
เอาไว้พกไปทำสงครามที่เมืองคัง
พูดง่ายๆคือพระองค์นี้อายุหลายร้อยปีเลยสมัยนู้นเลย
สมัยนู้นเลย
โอ้โหอาจารย์มีสี่สิบองค์ตายตาย
แล้วก็ราคาถูกโคตร สามพันห้า
อาจารย์
ร้อย
อาจารย์ขึ้นราคาหน่อยไหมเดี๋ยวคนเอาเยอะ
ไม่ ไม่เอาก็คือเอา
วิ
เอาเท่านี้
เป็นครั้งเป็นครั้งแรกที่พี่ก๊อฟไหวขึ้นราคา
เออ นี่ต้องด่าเก้านะ
ไม่ใช่ปวดหัวอาจารย์โอ้เดี๋ยวคนจองคึมเลยอันนี้
อ่าสามพันห้าร้อย แล้วก็มีแค่นี้แหละ อันเนี้ย พระน่าจะอยู่ในอายุราวๆประมาณ ไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบปี
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสี่สิบองค์เนี่ยขอเพิ่มไม่ได้หมดก็คือหมดเหมือนยาเลย
ไม่มี
เหมือนยาเลยเหมือนยา
ยิ่งกว่า
เพราะ
ยาเขาทำมาเยอะแต่อันเนี้ยมีไม่เยอะ
ไม่ใช่เข้าใจแต่ว่ายาครั้งที่บอกมีสิบแปด สิบเก้าอันหมดก็คือหมดอ่ะ
ก็หมดเลยหมดก็คือหมดเหมือนกันไม่มีเพิ่ม
ไม่มีเพิ่ม อันนี้อาจารย์มีแค่สี่สิบองค์ก็คือสี่สิบองค์ไม่มีมากกว่านั้น
สี่สิบองค์ไม่มีเพิ่มแล้ว
และอันเนี้ยไม่มีทำเพิ่มด้วยเพราะเพิ่มไม่ได้
โอ้มันไม่ได้ของเก่า
เพราะเป็นของเก่า
อันนี้นี่เป็นพระที่สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วคือมหาเถรกันชองเนี่ยสร้างตามคัมภีร์ปัทมังของมาโดยไปหาของที่เป็นเนื้อโลหะ
อือหือ
วิเศษ อันนี้เนี่ย ก็คือเนื้องั่ว
อ๋อเนื้องั่วเคยได้ยิน
เนื้องั่วเนี่ยเนื้องั่วเนี่ยเป็นภาษาพม่า
เออ
งั่วนี่แปลว่าเหล็กไหล
อันนี้เนื้อเรื่องอะไรเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อเหล็กไหล
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้จักเนื้อเหล็กไหลนี่ก็คือเนื้อเหล็กไหลสุริยันราชา
โอ้โห
กับเนื้อเหล็กไหลท้องปลาไหล
อ่าใช่ท้องปลาไหลอาจารย์เคยบอก
อ่าก็คือจะสีนี้แหละ แล้วเขาก็จะไปเรียกหลอเอามาแล้วก็มาหลอมรวมกันแล้วสร้างเป็นพระเครื่อง
อาจารย์บอกท้องปลาไหลก็เกี่ยวกับเงินทองใช่ไหมอาจารย์หรือว่าไง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องอืม
แต่อันนี้เนี่ยเป็นพระที่ปกติเราจะเจอพระชัยสงครามเนี่ยอยู่ในขนาดองค์ที่ใหญ่ๆอ่าจะเจอองค์ใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆนี่ยุคหลังนะ
องค์ใหญ่ เอ้ายุคแรกต้องอย่างนี้อาจารย์
ยุคแรกคือเท่านี้แหละองค์ใหญ่ๆนี่ยุคหลัง
อาจารย์ละ อาจารย์อย่างนี้อย่างเงี้ยมีกี่พิมพ์หรือเราไม่รู้
มันเป็นเป็นพระหล่อโบราณเคยแยกพิมพ์ชุดนี้แยกมาก็มีไม่มีไม่ถึงห้าพิมพ์อ่ะ
แต่เราไม่ต้องไปสนใจพิมพ์เอาเอาให้ได้ก่อนดีกว่าสี่สิบองค์
มันเท่ากันหมด
ขนาดเท่ากันด้วยอาจารย์
ขนาดเท่ากันมันต่างกันที่หน้าตานิดหน่อย ตอนแต่ง
อืม ครับ
มันเป็นพระที่หล่อมาแล้วก็แต่งมือ
ครับ
อ่าแล้วก็อยากจะบอกเลยนะเป็นพระพระชุดแยกประสบการณ์เนี่ย ฟังให้อย่างที่บอกที่แรกว่าเป็นพระที่สมเด็จพระนเรศวร
ครับ
ให้แม่ทัพนายกองพกตอนไปตีเมืองคังประวัติเป็นแบบนี้เลยนะแล้วกลับมาท่านชนะท่านก็เลยสร้างเจดีย์ลูกนี้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกว่า
ครับ
เป็นเจดีย์ที่ชนะสงคราม
เมืองคัง
เจดีย์นี้อยู่หน้าวัดชื่อที่บอกเมื่อกี้เลยไม่ต้องถามนะอยู่หน้าวัดบอกเมื่อกี้เลยแล้วก็เป็นอนุสรณ์ว่าเนี่ยไปรบชนะมา
คือพระองค์นี้
พระที่แจกไปกับข้าราชบริพารที่เป็นแม่ทัพในกองทั้งหมด
เอากลับ
ถูกเรียกมาแล้วก็บรรจุลงไปในกู่นี่
เพราะว่าสมัยก่อนคนเขาไม่ค่อยพระ
เขาจะไม่พกพระเขาจะพกพระยามมีศึกสงครามเท่านั้น
ใช่ ใช่อันนี้คือแม่ทัพถึงจะได้ไปใช่ไหมอาจารย์พวกพวกไพ่ทหารไม่ได้
แม่ทัพนายกองตามประวัติแล้วต้องเป็นแม่ทัพนายกองถึงได้พระไซส์นี้นะ
ก็ ก็คือต้องเป็นยศยศที่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ได้
ก็มันมันมันก็เลยมีพระไม่เยอะไง
ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าให้เฉพาะแม่ทัพในกองโอ้โห
ใช่ แล้วเขาเชื่อว่า คือไม่ใช่เขาเชื่อมันเรื่องจริงเลยก็คือตรงที่ว่าการที่เอาพระมาบรรจุได้หนึ่งต้องชนะสองต้องมีชีวิตรอดกลับมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณของพระเป็นที่ประจักษ์เชื่อถือได้แล้ว
พูดง่ายๆที่อาจารย์พูดคือพระทุกองค์ได้มีประสบการณ์ใช้มาแล้ว
ถูก
อื
และใช้แบบไม่ธรรมดาไปรบสมัยก่อน
ม ไปลบสมัยโน้น
มือต่อมือดาบต่อดาบ
อืม ไหนจะระเบิดอีก
หอกต่อหอกธนูต่อธนู
ไหนปืนใหญ่อีก
ลบกันแบบประชิดตัว
อืมใช่
รอดกลับมาได้นี่แน่จริงตายห่าหมดอะ
ใช่
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือชื่อว่าพระชัยสงครามคือชนะ จากชัยชนะจากสงคราม
อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยพระชัยสงครามเนี่ยกับพระยอดธงมันต่างกันไหมพุทธคุณอ่ะ
ยอดธงจะอยู่บนยอดธงแต่พระชัยสงครามจะอยู่ติดตัว
จริงๆแล้ว อ่าใช่ คือในแม่ทัพในกองใช้อยู่
ใช่จะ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 พกติดตัวเลย
อันนี้ผมถามนิดนึงครับอาจารย์คิดว่าอย่างพระนเรศวรเนี่ยใช่ไหมองค์อย่างองค์
ก็มีพระมาลาเบี่ยงไงอยู่รอบหมวก เป็นพระยอดธงอยู่รอบหมวก
และไม่พระชัยสงคราม
เขาเชื่อว่าพระนี่ให้กับแม่ทัพในกองตามตำรานะแต่ตัวของสมเด็จพระนเรศวรเองอ่ะท่านพกพระ
อ่าใช่
เป็นแก้ว เป็นโป่งคาม
อ๋อ อ๋อแก้วโป่งคามอืม
อ่าเป็นแก้วโป่งคามที่เรียกว่าแก้วสามสี
เคยจุ้ยเจียจุ้ยเจียนี่ป่ะหรือไม่ใช่
จุยเจียนั่นยังไม่ถึงกับโป่งคาม
อ๋อยังไม่ถึงอ๋อ
อ่ายังไม่ถึงกับโป่งคามแต่ที่ท่านพกตามตำราเนี่ยที่ได้จากที่ได้จากเมืองยองจะเป็นแก้วโป่งคามที่เรียกว่า
อ๋อ
ปวกสามสี
อาจารย์แล้วอย่างนี้สมาชิกอ่า
แล้วก็ปัจจุบันนี้ไม่รู้อยู่ในอยู่ในเจดีย์ลูกไหนด้วย
ไม่รู้อยู่ที่ไหน อ๋อก็ยังหาไม่เจอ
ก็ยังหากันไม่เจอแต่มีเขียนอยู่ในพงศาวดาร
อ๋อ อ๋อ
อ่าว่าท่านมีพระเอาที่แหละพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อาจารย์นี้ผมถามทางสมาชิกเลยอย่างพระชัยสงครามเนี่ยมันก็เกี่ยวกับพวกคงกระพันหนังเหนียวหรือเปล่าสมัยนี้ไม่จำเป็น
ทุกเรื่อง หนึ่งเลยยศถาบรรดาศักดิ์สองเงินทองโชคลาภคนที่ได้ไปรบกลับมานี่ได้บรรดาศักดิ์ทุกคนนะ
อ๋อบรรดาศักดิ์ก็จะมีเงินทองมาด้วยนะสมัยก่อน
อ่าแล้วก็กลับมาก็คือได้ปูนบำเหน็จทุกคน มีศักดินาที่ดินมียศถาขึ้นมี
อืม คือถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้คือข้อครอบคลุมทุกสมัยนี้
ครอบคลุมหมดและอยากจะบอกเลยนะราคาจริงๆไม่ใช่ราคานี้นะ
ราคาจริงๆขอกระซิบหน่อยอาจารย์กระซิบให้ฟังนิดนึงอย่ากระซิบดังนะเดี๋ยว
ราคาท้องสนามปัจจุบันนี้นี่ มากกว่าครึ่งแสนอ่ะ
โอ้โหกระซิบดังแล้ว
ตอนหนึ่งองค์เนี่ยมากกว่าครึ่งแสนนะ เราเราถือว่าเป็นโอกาสที่ เอ่อดีที่ทุกคนจะได้ไปโปรดิวเซอร์อยากได้ไม่มีเข้าเอาดิ
<laughs>
<laughs> ก็คือมันถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนเนี่ยเอ่อมีโอกาสแล้วแต่แค่สี่สิบคน
อือหือ
อืม
อาจารย์มันจริงอะผมพูดจริงๆมันอาจจะไม่ถึงสี่สิบอาจารย์จำกัดไหมว่าคนหนึ่งเท่าได้กี่องค์ ผม
ไม่เอาใครอยากได้เท่าไหร่ก็เอาเลยตามดวงไปเลย
ไม่จำกัดด้วยโอ้โห โหดด้วย
วัดกันไปตามดวง อืมตามดวงที่อยากได้ไป
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ผมพูดตรงๆนะ วี พี เป่านี้อย่างน้อยก็สิบองค์สิบองค์นะ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยไม่รู้
ไปแบ่งกันเองสามคนนี่ใช่ไหมเพจ
ใช่
จะก๊อปจะเป่าสามคนก็แบ่งกันเอง
โอ้โหตาย
อ่า นั่นแหละ
ผมเครียดเลยนะอาจารย์
ฮะเครียด
เครียดเลย
อะไรโปรดิวเซอร์กัดฟันโปรดิวเซอร์องค์หนึ่งก็พอแล้วมั้ง <laughs> ก็คือ พระชัยสงครามเนี่ยใครที่ มีโอกาส ได้ไว้ก็ อย่าพลาด
อาจารย์ผมลืมเลยมีคาถาไหม
ไม่มีหรอกมีคาถาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันยังไงดี รู้จักบทพาหุงไหม
รู้จัก
รู้ไหมว่าบทพาหุงใครแต่ง
ก็พระอนันตรัตน์เนี่ยวัดป่าแก้วเนี่ย
อ่าแล้วรู้ไหมว่าบทพาหุงเนี่ยแต่งเพื่อให้ใครใช้
พระนเรศวรไง
แล้วรู้ไหมว่าใช้กับอะไร
ไปรบ
นี่
อ๋อใช่กันนี่เหรออ๋อ
ใช้กับพระชัยสงครามนี่
ที่พระพุทธเจ้าไปรบก็ชนะมาสิบเก้าครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยอาจารย์
สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วเนี่ย
ครับ
ท่านสืบทอดตำรานี้มาโดยตัวท่านเองคือท่านนั่งจนสำเร็จ
อืม โอ้
และท่านก็ประพันธ์ คาถา
ไอ้พาขงนี่ใช่ไหมอาจารย์
พาหุงมหากานี่มาเลย
ครับ
มหากาก็คือเป็นผู้เป็นใหญ่
ครับ
ใหญ่ที่สุด ในบทพาหุง มีกี่บท
โอ้จำไม่ได้พระองค์
มีแปดบท
อ๋อครับ
ชนะแปดทิศ
อ๋อชนะแปดทิศอืม
ก็คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ชนะหมด คุณวิเศษแห่งความชนะว่าในเรื่องสิ่งที่พระพุทธเจ้าชนะ ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนทั่วไปธรรมดาชนะเพราะฉะนั้นนี่คุณของพระพุทธเจ้าคือสูงสุด
ครับ
บทพาหุงมีไว้ใช้คู่กับพระชัยสงคราม
อ๋อ
แต่เราเนี่ยมารู้ที่หลังว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วประพันธ์บทพาหุงว่าในเรื่องชนะแต่ไม่มีใครรู้ว่าใช้กับอะไร
อ๋องี้ใครที่มีนี่ใช้พระขงด้วยก็โห
ถูกถูกต้องของเขาที่สุด
อ๋อ
และอยากจะบอกว่าพระชัยสงครามเนี่ยอาจารย์แขกเคยสร้างนะ
ตอนเคยสร้างเหรอ
อ่าเคยสร้างแต่
ไอ้อยู่ไหน
หลอมทิ้งเลย
อ้าว
ใช้ไม่ได้
หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้ออกให้จำหน่ายเลย
ก็มันใช้ไม่ได้เราเคยทำมาแล้ว
รอ ทำมาเสร็จแล้วก็หลอมทิ้งเลย
คือเสกแล้วว่าเสกอยู่สามสี่ปีเสกเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้
อาจารย์ผมถามนิดนึงขอเป็นความรู้เลยที่อาจารย์บอกใช้ไม่ได้เนี่ยยังไงใช้ไม่ได้อ่ะ
คือเราเสกด้วยตำราเนี่ยเรามีนะตำราวิชาการทำพระชัยสงครามเนี่ยเรามีเพราะเราเรียนคัมภีร์ปัทมัง
อ่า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  อ่า
เรารู้ว่ามีอันนี้ไม่ใช่รูปพระนะ
อันนี้ไม่ใช่รูปพระอาจารย์
ไม่ใช่รูปพระคนหลายคนคิดว่าเป็นพระจริงๆแล้วเป็นเทวดานะ
เออผมก็นึกว่าเป็นพระ อ๋อนี่คือเทวดา
อันนี้คือเทวดาเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดแห่งการทำสงคราม
อาจารย์อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวเป็นวิชาพม่าไหมหรือว่าไง
อันนี้มันเป็นวิชา พม่าไหมถ้าสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยท่านพม่าโดยตรง นึกออกไหมและวิชาเนี่ยได้สำหรับผู้สำเร็จแล้วคือได้ขึ้นมาด้วยตัวเอง
ครับ
ที่นั่งอยู่นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่พระพุทธนะ
ผมนึกว่าพระพุทธเนี่ย
ใส่เทิดใส่หมวกชฎา
อ๋อก็คือเทวดา
อ่าไม่ใช่เทวดาเป็นตัวแทนของสมุติเทพที่ใหญ่มาก สมัยก่อนถ้าว่าด้วยเรื่องมนุษย์
คล้ายๆขอมอย่างงี้ป่ะอาจารย์ที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นขอมอย่างงี้ป่ะ
ใช่ เนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าสมัยก่อนว่าด้วยเรื่องมนุษย์ ที่มีฤทธิ์เทียมเท่ากับเทวดา
อืม
คนเรียนลึกๆจะรู้เลยมนุษย์ที่มีฤทธิ์เทียมเท่ากับเทวดาจริงมีคนเดียว
กษัตริย์อาจารย์
พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งของเมืองขอม
อ๋อใช่ หมวกนี้เลย
อ่าพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเนี่ยเป็นคน แต่งตัวหนังสือคนแรก
อ่า
รู้ภาษานกรู้ภาษาสัตว์
อืม
รู้ภาษาเทวดา
นครวัดนคร
รู้ถึงสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกแม้กระทั่งนครวัดนครธมก็ยังวางอยู่บนหลักของฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเป็นคนสร้าง เขาเป็นคนสร้างเขาเป็นคนสร้างอาจารย์
เขาเป็นคนทำทั้งหมด
โอ้โหถึงว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วจริงๆแล้วเป็นตัวแทนของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเทพสงครามและเทพแห่งความชนะ
อาจารย์งี้ก็แปลว่ารวมรวมหลายๆศาสตร์นะขอมก็มาด้วย
ใช่ทุกเรื่องทุกเรื่องถึงบอกว่างั่วเนี่ยเราจะเจอกันก็คือพระงั่ง
ขอมก็มา เออพังง่างเคยเห็น
ก็จะทำคล้ายๆแบบนี้
แต่ว่าพังง่างมันคือไว้ต่ำไม่ใช่อาจารย์
ใช่พระงั่งเนี่ยก็จะทำทรงคล้ายๆแบบนี้
อ่ะคล้ายๆใช่
ก็คือย่อมาจากฤทธิ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งที่ในลุ่มหลงในโลกี
อื
อ่าก็เลยถูกเรียกว่างั่ง
ม
แต่งั่งงั่งภาษาเราเนี่ยความว่าไอ้งั่งไอ้โง่
อ่า
นี่คือภาษาเราแต่คำว่างั่งของเขมรเนี่ยหมายถึงโลหะทองแดง
เออ อ๋อไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ
เราเท่านั้นเองที่มาเข้าใจผิดว่า
อาจารย์ทำไม
มันเป็นคำความหมายของคนโง่
อ่ะทำไมง่างเนี่ยเขาบอกต้องไว้ตกกระปรกไว้ต่ำๆไว้สูงไม่ได้
ก็อย่างที่บอกไงมันว่าด้วยเรื่อง โลกิยะคือเรื่องกามราคะของพระเจ้าชัยวรมัน
อ๋อแต่ไม่เหมือนนี่
เพราะว่าท่านเป็นคนกำหนดณร้อยแปดคนแรกของโลกเลยนะ
อืม อ๋อนาร้อยแปด
แล้วก็ท่านเป็นคนกำหนดตัวหนังสือตัวแรกของโลก
อื
ที่มีการใช้กันขึ้นมาเลย
ม ครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยยังเป็นคนที่รู้ภาษานกภาษาสัตว์ภาษาทุกสรรพสิ่งคือเป็นผู้ที่สำเร็จแล้วเขมรยกให้เป็นดับหนึ่ง
ครับ
และเขมรเนี่ยสมัยธราวดีมีมาก่อนทุกสมัย
ถูก
อ่าเป็นสมัยเริ่มแรกที่อาณาจักรขอมเฟื่องฟู
อืม
อาณาจักรมนุษย์เฟื่องฟูสิ่งมีชีวิตเฟื่องฟู
ถูกถูกหมดเลย
เพราะฉะนั้นนี่มันจะหาอะไรที่เสมอเหมือนเขาไม่ได้
โห อาจารย์พูดนี้ราคาสามพันห้าถูกถูก
ก็ถึงบอกว่ามันไม่มีนะ
โคตรถูกเลย
อ่ามันไม่มีมันไม่มีที่ ถึงบอกนะมันน้อยคือจำนวนมันน้อยมาก
เออ อาอาจารย์พูดนี่โอ้โหแล้วสะ
แต่ที่เหตุที่มันน้อยเพราะมันไม่ใช่ของทำใหม่ไง
เออ
อันนี้มันอายุเป็นร้อยปี
เข้าใจเพราะเพราะเป็นพระกูถือว่าเป็นพระกูได้เลย
อย่างที่บอกอ่ะเขาเล่นกันนะมันไม่ใช่ราคานี้แต่เราได้มาราคานี้เราก็ต้องให้ราคาเนี้ย
โอ้แต่มันถูก
ให้สมาชิกไป
แต่มันได้ถูกมากเลยนะสามพันห้าเนี่ย
อืมจริงๆองค์ละสองสามหมื่นก็ยังยังถือว่าถูก
เออถูกอาจารย์ขายเอาเป็นหมื่น
อ่าแต่มีแค่นี้แหละ มีให้แค่นี้
อื้อหือ
เพราะฉะนั้นนี่มันต้องว่าด้วยเรื่องดวง
คือกระถางนี่ก็คือใครได้ไปก็พาหุง
<laughs> ใครได้ไปก็ใช้พาหุงท่องคาถาพาหุง
แค่ก็ ก็แค่พาหุงอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
อืม แค่แค่คาถาพาหุง
แต่ว่าตอนพกเนี่ยต้องพกสูงนะเพราะเป็นพระชั้นสูง
เฮ้ยสูงเทพ
อันนี้เป็นเทพ
ไม่ใช่พระงั่ง
อันนี้ไม่ใช่พระงัง
หลายคนสงสัยพระงั่งแล้วก็พระชัยสงครามเนี่ยอันนี้เป็นแบบที่ขนาดคนเอามาพก ถ้าเป็นช้างม้าวัวควายพกข้างหลังจะมีหูให้ร้อยเชือกแขวนคอช้างคอม้า
เอ้าพระอย่างนี้ก็ให้
มีนะแต่จะเป็นองค์ใหญ่ๆข้างหลังจะมีหู
อ๋อมีให้สัตว์พกได้ด้วย
เอาไว้ให้ช้างผูกม้าผูก เอาไว้สำหรับให้เชื่อว่าถ้าอยู่กับช้างกับม้าเนี่ยหนึ่งจะไม่แพ้สัตว์ประเภทเดียวกัน
ครับ
สองก็คือจะคงกระพันแคล้วคลาด
อืม
สามเขาเชื่อว่า ในบทพาหุงเนี่ยมันจะมีอยู่บทหนึ่งที่หายตัวได้
ครับ
ถ้าเราท่องเนี่ย มันก็จะทำให้เราหายตัวได้ในขณะเราทำการรบ
โอ้โห
อ่า นี่คือเหตุผลที่ทำไม พระชัยสงครามถึงเป็นที่ต้องการของคนเล่นไสยศาสตร์ลำดับต้นๆเลย
โหแปลว่าพระชัยสงครามของอาจารย์ในต่อไปเนี่ย ต้องพูดยังไงเออ
กระจุยอ่ะ
ของอาจารย์พูดเนี่ย
กระจุยแล้วก็เนี่ยเราเคยสร้างแล้วแต่ทำไม่ได้ก็คือเราขาดชนวนมวลสารคือเนื้อเหล็กไหลหลายชนิดมากในการที่จะมาหลอมสร้างพระชัยสงคราม
สิ
แล้วพอเราได้พระชุดนี้มาเนี่ยเป็นข้อดีที่ ในกู่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีเนื้อที่เอามาทำเนี่ย ที่เขาสืบทอดตำราไว้อยู่ในกู่แล้วเราได้มาเราก็เลยถ้า วันหน้าเนี่ยมีโอกาสเราอาจจะสร้างขึ้นมาโดยใช้เนื้อของเขาแล้วก็ผสมโลหะใหม่แล้วลองเสกดูถ้าใช้ได้เราอาจจะให้เช่าแต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่าจะทำสำเร็จ
อืม ว่าจะใช่ว่าจะได้ไหมเนี่ย
เพราะก่อนหน้านี้ทำแล้วสามปีทำไม่ได้
ไม่สำเร็จอืม
ก็ต้องหลอมทิ้งไป
อาจารย์ถามหน่อยอาจารย์ไอเนี่ยมีกฎห้ามพิธีกรกับโปรดิวเซอร์เช่าไหม
ยังไงนะ
มีกฎห้ามห้ามเช่าเปล่า
ไม่รู้ดิ
พิธีกรกับโปรดิวเซอร์เช่าได้ไหม
นี่นี่มึงเอากันในรายการนี้เลยเหรอ <laughs> เอาเอากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้อาจารย์พูด
ทีแรกทีแรกดูก็เฉยๆใช่ไหม
เอออาจารย์พูดซะ
พอฟังมาปุ๊บโอ้โหอยากได้ใช่ไหม ไม่แปลกใจทำไมเมื่อกี้อาจารย์แขกอยู่มาสององค์จะไปเลี่ยมทองใช่ไหม
อาจารย์พูดซะอยากได้เลย
เมื่อกี้ก่อนเราหยิบออกมาก่อนเลยสององค์แล้วไอ้เพิ่มสี่สิบอีกสององค์นี้กูเก็บไว้เดี๋ยวกูจะไปเลี่ยมไอ้คนที่บอกอาจารย์เลี่ยมทุกอย่างเลยเออเดี๋ยวไปฟังในรายการแล้วจะรู้
โอ้โหอยากได้เลย
อ่าเนี่ยเห็นไหมเป็นอะไรที่ทุกคนต้องไปลุ้นเอาเองใครที่จะได้ก็ถือว่าดวงยังไงแล้ว อาทิตย์นี้ก็คงมีเท่านี้ก็คือพระชัยสงครามสี่สิบองค์
อ่า สิบสิบองค์สามพันห้า
องค์ละสามพัน
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ